มึงมีความสุขมากใช่ไหมไอ้หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ที่มึงได้ทำร้ายกู จนกูตกงานมาเนี่ยสองปี นี่ครั้งนี้มึงมาทำร้ายกูอีกแล้วเหรอ เมื่อไหร่มึงจะหยุดไอ้หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยรายการโหนกระแส
จากกรณีแม่ตั๊กกรกนกแม่ค้าขายออนไลน์ชื่อดังได้ไลฟ์สดขายทองแต่แจ้งข้อมูลไม่ครบถ้วนทำให้มีผู้เสียหายหลายรายนำไปขายต่อไม่ได้ราคานั้นทางด้านหนุ่มกรรชัยและรายการโหนกระแสค่ะก็ได้นำเสนอข่าวอย่างต่อเนื่องต่อมามีผู้เสียหายรายหนึ่งได้ออกมาเปิดเผยในรายการโหนกระแสว่าเธอได้ทำคลิปเตือนภัยซื้อทองจากร้านออนไลน์แต่นำไปขายต่อได้ราคาต่ำกว่าท้องตลาดทำให้เธอถูกแม่ตั๊กขู่ฟ้องร้องจนต้องเก็บหลักฐานเอาไว้ทั้งหมดจากนั้นค่ะทางร้านได้ไลฟ์สดขายของปกติแต่จ้างเน็ตไอดอลประตูน้ำมาด่าตัวเองในไลฟ์สดแถมแขวนประจานตัวหลายๆคนโยงมาที่ลีน่าจังที่มักจะโผล่ร่วมงานกับแม่ตั๊กอยู่บ่อยๆล่าสุดลีน่าจังค่ะก็ได้ออกมาพูดถึงหนุ่มกรรชัยและรายการโหนกระแสทั้งน้ำตาว่ามึงมีความสุขมากใช่ไหมไอ้หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยที่มึงได้ทำร้ายกูจนกูตกงานมาสองปีครั้งนี้มึงทำร้ายกูอีกแล้วเหรอเมื่อไหร่มึงจะหยุดไอ้หนุ่มกรรชัยรายการโหนกระแสมึงเอากูไปพูดถึงจนกูเสียชื่อเสียงเสียเงินหนึ่งล้านบาทค่าธรรมเนียมศาลจ้างทนายฟ้องมึงรู้หรือเปล่าว่ากูไม่มีเงินกินข้าวกูทำอะไรให้มึงมึงถึงอาฆาตแค้นกูขนาดนี้มีความสุขเหลือเกินร่ำรวยกำไรเป็นพันล้านกับการได้ทำลายผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งอายุหกสิบห้าปีที่กูไม่มีทางต่อสู้อะไรมึงเลยไม่ว่าเงินอำนาจบารมีและมึงไปพูดให้คนในโซเชียลมาลุมด่ากูไปแหกตาดูสิในโซเชียลว่าคนทำคลิปด่ากูขนาดไหนมึงเอากูไปพูดแบบนี้มึงได้เรตติ้งเป็นไวรัลใน ติ๊กต็อก ทั้งวันจริงอยู่ไม่ได้เอ่ยชื่อกูแต่หยุดทำลายกูเถอะเพราะรายการมึงทำให้กูหมดตัวไม่มีคนจ้างกูทำงานเสียเงินอีกหนึ่งล้านบาทกูต้องเครียดป่วยเป็นซึมเศร้ามาสองปีเพราะรายการมึงเมื่อไหร่มึงจะหยุดทำลายกูขณะที่หนุ่มกรรชัยได้ออกมาพูดถึงเรื่องราวดังกล่าวในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ไปฟังเสียงกันเลยค่ะ
มีคนคนหนึ่งเนี่ยด่าผมรุนแรงพยายามด่าพยายามด่านะครับผมผมเห็นแล้วว่าเขาด่า ผมเห็นแล้วเขาด่าผมนะผมผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะครับเพราะว่าผมไม่ให้ค่า เพราะฉะนั้นอย่าไปพิมพ์ชื่อเขาเลย ถ้าคุณพิมพ์ชื่อเหมือนคุณให้ค่าเขาเขาจะรู้สึกว่าเขามีพราวเขาแบบได้แสงได้อะไร ถ้าคุณรู้สึกว่าเออคนคนนี้มัน มันไม่ไหวแล้วก็ ลบมันออกจากสารระบบความคิดไป อย่าไปให้ค่าครับพอให้ค่าปุ๊บเนี่ยเขาจะยิ่งเป็นแบบนี้ใหญ่เลยนะคำว่าผิดชอบชั่วดียังไม่รู้เลยว่าคืออะไร เพราะฉะนั้นไม่มีสิทธิ์ที่ไปด่าคนอื่น ผมฝากไปถึงเขาแค่นั้นแหละ
กดติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN